อ่ะสวัสดีครับ วันนี้ ผมมีภารกิจตามล่าหาบูปิน นะครับ หรือพิมพ์เขียว ของปืน มา ปืนที่ผมจะหานะครับ คือปืนนี้ ซึ่งปืนนี้มันมันไม่ใช่ปืนพิมพ์เขียวนะครับ ปืนนี้เก็บได้จาก drop พวกกล่อง drop อะไรพวกนี้ แต่ ผมต้องการพิมพ์เขียว พิมพ์เขียว การหาพิมพ์เขียวมาดูตรงนี้นะครับ มันจะมีคำใบ้อยู่ ว่าปืนแต่ละปืนเนี่ย มันจะอยู่ที่ไหน นะครับนี่ เนี่ย เอ็ม สี่ ผมหา เอ็ม สี่ นะ เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง เอ็ม โฟร์ เอ วัน นะครับ มันจะมีใบ้อยู่ว่าจะหาแถวไหนได้ มันจะเป็นโซนจังหวัด นี่ เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง อยู่ช่องแคบนะครับ ผมจะไปดู ลองตรวจสอบกด M ขึ้นมา กด แมป ขึ้นมาก่อนเลย ตอนนี้ผมอยู่ช่องแคบแล้ว นี่นะ เห็นไหมช่องแคบที่เขียนไว้ นี่คือช่องแคบนะครับ ช่องแคบ ผมได้ทำการใช้โดรนสแกนเรียบร้อย นะครับ คนอาจสงสัยใช้โดรนสแกนยังไง เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะ ผู้เล่นใหม่อาจจะไม่รู้นะครับ มันเป็นทริคเล็กๆน้อยๆที่ ช่วยเราได้หลายอย่าง นะครับ คือการปล่อยโดรนขึ้นไป มา นี่ ปล่อยโดรนขึ้นไปอย่างนี้ นะครับ เนี่ย เห็น เดี๋ยวดูตามแมปนะครับ มันจะมี เนี่ย เครื่องหมาย Fisher Mark เนี่ย สงสัยเนี่ย เครื่อง ไอ้พวกเนี้ย เมื่อก่อนทุก ไอ้พวกเนี้ย มันก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ เนี่ย จะเป็นแบบนี้นะ เราจะไม่รู้ว่าคือจุดๆเนี้ยมันคืออะไร แล้วก็ใช้โดรนบินขึ้นไป มันจะพอเราซูมเข้าไปปุ๊บ มันจะมีขึ้นมา เนี่ย อันนี้จากเป็นเมื่อก่อนมันจะเป็นรูป Fisher Mark นะครับ ผมก็ซูมเข้าไป ให้โดรนมาทำการสแกน มันจะมีโหลดหมุนรอบๆ หมุนตามเข็มนาฬิกา นั่นคือการโหลดสแกนนะครับ แล้วคราวนี้พอมันโหลดเสร็จปุ๊บ มันก็จะ บอกมา มันจะขึ้นมาว่าสถานที่ตรงนี้มันคืออะไร แล้วก็จะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ย อ่ะ ดูนี่นะครับ อ่า ก็จะเป็นประมาณนี้ แผนที่มีการอัปเดต อัปเกรดนะครับ อ่า นี่ที่ผมสแกนไปเมื่อกี้ น่าจะอยู่โซนไหนสักที่นี่แหละฮะ โอเค ก็คือประมาณนี้นะ เนี่ย สแกน สแกน เสียเวลานิดนึงอ่ะ แต่มีประโยชน์ชัวร์ครับ เนี่ย ผมสแกน สแกนหาจุดตั้งค่ายนะครับ เพื่อมันจะได้เร็วต่อการเดินทางของเรา อันนี้ผมก็วาร์ปมาเห็นไหม สมมติผมอยู่นี่ใช่ไหม ผมจะไปเมืองนี้ นี่ ผมจะไปเมือง อ่า ผมจะไปชายฝั่ง ชายฝั่งไว้ นี่ อันนี้ผมก็สแกนมาแล้ว แต่ยังสแกนไม่หมดยังมีนี่ นิดๆหน่อยๆ ผมก็สามารถวาร์ปมาได้เลยโดยการกด F ค้าง แบบนี้ ประมาณนี้นะครับ อ่ะ โหลดเสร็จมามันจะมาประมาณนี้ ตอนนี้คือผมมาอยู่ อ่ะ ชายฝั่งไว้ละ เห็นไหม มันเหมือนการ teleport การวาร์ปอะไรประมาณเนี้ยนะครับ อันนี้ผมจะกลับไปที่เดิม อ่ะ ภารกิจของผมวันนี้นะครับ ผมจะมาเริ่ม คลิปนี้จะมา ผมจะเอามาเป็นเรื่องเป็นราวสักทีนะครับ ผมก็ทำไปเรื่อยตลอดเลย อันนี้คลิปนี้ผมก็จะมาทำให้เป็นแบบ ภารกิจการหา บลูพินของปืนต่างๆนะครับ เท่าที่ผมจะหาได้นะ โอเค เดี๋ยวผมจะทำ อ่าฮะ สอนเป็นทริคเล็กๆ ผู้เล่นใหม่ ใช้เป็นประโยชน์ได้ ปืนกระบอกแรกที่ผมเลือกใช้นะครับ ความชอบส่วนบุคคลนะ ผมใช้ ผมเลือกเป็น เอ็ม โฟร์ เอ วัน นะครับ เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง ธรรมดานี่เองนะครับ นะ อันนี้คือไม่ได้ใส่สโคปอะไร มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็แต่งแต่งไปเรื่อย อันนี้ มันจะเป็น อันนี้ตัวละครที่ผมสร้างขึ้นมาใหม่นะครับ ไม่ต้องสงสัยนะว่าทำไมมันเวลเวลเกียร์มันน้อยจังนะครับ ผมสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะเริ่มใหม่ สอนทริคเล็กๆน้อยๆสำหรับผู้เล่นใหม่ที่กำลังจะเล่น หรือกำลังจะเลิกเพราะความท้อในการเล่นนะครับ หรือเบื่ออะไรประมาณนี้ก็ดูไว้นะครับ ดูไว้สนุกสนานนะ วันนี้ก็จะมาดูผม อ่า ความใบ้คำใบ้เมื่อกี้ เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง ผมจะเลือกเป็นปืนแรกที่ผมอยากจะเล่นนะครับ อันนี้จะเป็น quest ภารกิจภารกิจหลักที่ อ่า เราจะทำ ทำก็ได้นะครับ แต่ผมยังไม่ทำนะครับ ก็จะมาหากัน มันอยู่ในช่องแคบเนี่ย โซนนี้คือช่องแคบทั้งหมด อ่า อันนี้ก็จะเป็นโซนภูเขากู๊ดโฮปนะครับ มา ผมจะเริ่มไล่หาตั้งแต่ข้างบนเลย เพราะผมก็ไม่รู้ เนี่ย วิธีการหาง่ายๆฮะ ชี้เลย นี่ แบบนี้มันจะมี ถ้าเกิดมีมันจะมีขึ้นมา มี ถ้าเราไปที่นี่เราจะได้อะไรบ้าง แบบคร่าวๆ วงเกาะ อันนี้อาจจะไม่บอก อาจจะมีกอง นี่ อันนี้จะมีปืน อันนี้ไม่ใช่พิมพ์เขียวนะครับ อย่าเข้าใจผิด ก็เหมือนปืนที่ผมหยิบ หยิบออกมาจากกล่อง แล้วเพื่อที่ยืมมาใช้ชั่ว เอามาใช้ แต่ถ้าเกิดผมย่อยสลาย ผมก็ไม่สามารถซื้อมาใหม่ได้ นอกจากผมไปหามา หาเก็บมาใหม่ พอเข้าใจไหม แต่ถ้าปืนที่เป็นพิมพ์เขียว ผมก็จะสามารถทำการเอาพิมพ์เขียวเนี่ยไปสร้างอาวุธในร้านค้าได้ โดยเสียเงินประมาณ แปดร้อย แปดร้อย เหรียญ แปดร้อย พอยต์ ครับ ในเกม ประมาณนี้นะ นี่ เอ่อ เครดิต skill นี่ นี่คือเงินเรานะครับ สีฟ้าข้างล่างที่เป็นตัว S เนี่ย หนึ่งพันห้าร้อย เนี่ย นี่คือเงินนะครับ ผมจะเรียกเป็นบาทแล้วกัน <laughs> อันนี้จะเป็นชุดเกราะ อ่า เป็นเกียร์เสริมนะครับ ก็เรียกเป็นเกียร์ อ่า อันนี้ก็จะเป็นถุงมืออะไรพวกนี้ เครื่องแต่งกาย อะไรพวกนี้นะครับ อันนี้มาไล่หา เอ็ม โฟร์ อยู่ไหน เนี่ย ดูอย่างเงี้ยครับ มันอาจจะช้านิดนึงนะครับ นี่ อันนี้ ปืนนี้ แนะนำให้เป็นปืนตระกูล เอ อาร์ นะครับ อันนี้ก็ซื้อ สี่ สี่หนึ่งหก ก็ตระกูล เอ อาร์ เหมือนกัน คล้ายๆ เอ็ม โฟร์ นะ อันนี้ไม่มี อันนี้ Desert ปืนพก อันนี้ไม่มี ไม่มี อยู่ไหนวะ ช้านะครับ อาจจะช้านิดนึง ใครสงสัยอะไรทักมาถามได้นะครับ คอมเมนต์ถาม นี่เจอละ นี่ พิมพ์เขียวเห็นไหมครับ พิมพ์เขียว เอ็ม ซี เอ หนึ่ง อืม ได้แต้มทักษะด้วย แต่ตรงนี้เหมือนจะวงแดง จะไหวไหมเนี่ย เออ ตรงนี้น่าจะเป็นพวกโกเลมโดนอันทรงพลัง โกเลมนะครับ จะไหวไหมเนี่ย ผมดูของก่อน ไม่มี ต้อง ต้องเปลี่ยนละ ต้องเปลี่ยน <laughs> เราต้องเปลี่ยนเป้าหมายละ ไม่น่าไหวอะ เพราะเกียร์ต่ำ สู้โดนก็ยากละ อืม อยู่ตรงนี้ซะด้วย งั้นเดี๋ยวผมใช้วิธี ยังไงก็ได้ให้ได้ของ แต่ขอให้ได้นะ ตายอย่าว่ากันนะ ตายไม่ว่ากันนะครับ ไม่โกรธกัน แต่ผมเข้าไปเอาให้ได้ คอยดู เดี๋ยวผมจะบอกวิธี เนี่ยครับ เดี๋ยวว่าไปใกล้ๆแล้วกัน นี่ว่ามาที่นี่ น่าจะใกล้สุดละ ทริคเล็กๆน้อยๆนะครับ เอามาใช้ได้ โหลดนานนิดนึงนะครับ คอมสเปคต่ำ อ่ะ มาละ เราระยะทางไกลไหม หนึ่งกิโล ตั้งแคมป์ เรียกฮอก่อน จังหวะนี้ ขอยัดข้ามครับ มา ได้เรียกฮอเรียบร้อย ขอเลือกเป็นตอนกลางคืนนะครับ เพื่อง่ายต่อการสเตล อืม ถ้าภาพไม่ชัดหรืออะไรผมก็ต้องขอขอโทษด้วยนะ เพราะว่า ผมก็ ไม่เก่งนะ ผมใช้โปรแกรม CapCut Shotcut นะครับ ในการ render ไฟล์ออกมา อาจจะชัดบ้างไม่ชัดบ้างนะครับ ผมกำลังหาวิธีปรับแก้อยู่ นะ ตรงนี้มีอะไร ตรงนี้มีตังค์ เอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อน เราทำภารกิจดีกว่า ผมให้ดู นี่ไงโดนอ่ะ เออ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  เดี๋ยวมันเห็นเดี๋ยวจะงานเข้าเอานะ จอดฮอตรงนี้แล้วกัน โอเค แค่เสียงก็เร้าใจแล้วอ่ะ อันตรายพื้นที่เลเวลร้อยแปดสิบ ไม่น่ารอดอ่ะ ถ้าเกิด อืม มันจะเห็นไหมเนี่ย หรือว่าจะรอมืดกว่านี้ดี ลองดู Night Vision หน่อย Night Vision ผมได้แค่ใช้แค่ได้สอง ใช้ได้แค่สองนะ มันได้ยินเสียงได้ไงวะ โอ้ย โอ้ย <laughs> โธ่เอ้ยชีวิต ขอใหม่ ขอใหม่เทค เทคถึง ไม่น่าเลย มันเห็นนะ มันยังไม่มืดไง ผมคิดว่านะ เพราะว่าผมเคยทำอยู่ครั้งหนึ่งตอนนั้นไปเอา L ปืน L แปด อะไรเนี่ย ปืนสไนอะ เฮ้ย รอบนี้เกิดข้างล่าง ไม่มีร่องหนนะตอนนี้ อุ๊ย กระตุกกระตุก มันได้ยินเสียงอะ คือ มันมาไหม มันมาว่ะ ทำไงดีวะ สู้ไม่ไหวนะ จริงๆ ผมเคยละ มันมา โอ้โห เย้ย เฮ้ย โอ้โห ดีเกินอ่ะ กูคานเลยไหม วิธีนี้อาจจะเหมือนวิธีรันทดนิดนึงนะ เฮ้ย ได้อยู่ได้อยู่ น่าจะเบากว่าอยู่ ต้องคานอ่ะ เดี๋ยวลองดูนะ ดูแล้ว หืม อย่าเพิ่งมา อย่าเพิ่งมานะ เงียบนะครับใจเย็นๆ เฮ้ยชีวิต คนระทึกอ่ะ ตอนเนี้ย อย่า อย่า อย่าทำงาน อย่าเห็นฉัน ไอ้ขับมาเหยียบกูทำไงวะเนี่ย นิ่งไว้ครับ นิ่งไว้ นิ่งไว้นะ นิ่งไว้ นิ่งไว้ ต้องนิ่งๆไว้ ไปแล้วมันไปแล้วมันไป ไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว นิ่งๆไว้นะครับ นิ่งๆไว้ ทุกคนต้องใจเย็นๆ เรามาลุ้นไปพร้อมกัน แต่ขึ้นไปรีบเก็บเลยนะ รีบเก็บปืนเลยนะ ตายอย่าโกรธกัน ขอให้ได้ของ โอเคไหมครับ เหี้ยอะไรคือมึงวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันไปทางนู้นมันไปทางนู้น ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เท่ากับไม่ได้ ไอ้แกะมึงมาวิ่ง ทำเหี้ยอะไรตรงนี้ บัดซบจริง กั้นหายใจแล้วตอนเนี้ย มันมาป่าวะมันมา อือ ผมกั้นหายใจ กูจะกั้นหายใจทำไมวะ โคตรระทึกตอนเนี้ย ทางนู้นทางนี้ไม่มีหรอกไม่มี มันไม่มีเชื่อผมสิ เหี้ยมันดูวนไปวนมาทางนี้วะ มันไม่มีจมูกนะถ้าไม่มีจมูกน่าจะได้กลิ่นแล้วล่ะ ก็เกินไปอะนะ ไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้วถึงงานเราละ ยังไงก็ขอให้แบบ ข้ามเส้นทางมันวิ่งเนี่ย ก็คือปลอดภัยละ เร็วดีโทจาน เออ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  เอ้ย ตอนเนี้ยประเด็นคือจะขึ้นยังไงไม่ให้มันเห็นน่ะ มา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 เอ้ยเกือบเหยียบตูด โอ้โห เกือบตีนแตกไปล่ะ มามันไว้ก่อน มาไม่ขึ้นด้วย เนี่ยคือเราต้องยิงตรงเนี้ยให้แตกแล้วมันจะช็อตมัน แล้วเราก็ยิงเกาะมันให้แตกเฮ้ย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  มากูยังไม่ได้ว่าอะไรเลยกูยังไม่ได้ว่าอะไรมึงเลย เฮ้ย ตื่นเต้นว่ะตื่นเต้นล่ะ ตื่นเต้นว่ะ จัดแป๊บนึงครับ ฮ่า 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 เฮ้ย ไม่มีอะไร พังแล้ว เฮ้ยไม่มีไม่มีไม่มี มันมาใกล้เมื่อกี้ผมลืมดู เนี่ยเห็นแดงๆไหม เราต้องยิงแดงๆอ่ะ แล้วปืนผมมันไม่แรงมันไม่มี damage เลย ดูเวลดูเกียร์ผม สิบสิบหกอ่ะ ดูของมันอ่ะหนึ่งร้อยแปดสิบอ่ะ ไม่ไหวไม่ไหว ผมต้องเอาเกียร์สูงกว่า หรือเท่ากันอ่ะเท่ากันยังพอสูสีแต่ต้องมี damage ของโดรนและกระสุนเยอะๆนะ เก็บปืนแล้วเก็บปืนแล้ว เฮ้ยเฮ้ย มันเอ้ยอย่าอย่าอย่าทำอย่าทำเช่นนั้นเลย โอเคโอเค เฮ้ยกูขึ้นตรงเฮ้ยขี้โคลน เละเต็มหน้า เรามาร์กมันไว้ละอย่างน้อยเราก็เห็นมาละ กูจะคลานขึ้นบันไดได้ไหมล่ะ ต้องลองดูครับ ต้องลองมันไปจังหวะไปตรงนู้นน่ะ ไอ้ฮี มันไปไหนมันไปไหนเฮ้ยเฮ้ยมันเห็นนะ คือเซ็นเซอร์ไม่โคตรดีอ่ะ บอทอ่ะ ผมลืมไปผมปรับยากสุด งานงอกแล้วสิ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปปรับง่ายง่ายง่ายแล้วกัน อ่ะ เน้นเน้นเน้นแนะนำอย่างเดียว ไม่เน้นบู เอ้ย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  อืม เอ้ย ใกล้ถึงบันไดแล้วใกล้ถึงบันไดแล้ว คือคือขึ้นบันไดตรงเนี้ย มันไม่มีที่หลบเลยนะ คือเห็นเลยนะ มันมาอีกแล้ว เอ้ย เหยียบหัวกูตายทำไงเนี่ย ไปซ้ายอีก ไปทางขวาอย่ามาทางซ้าย เอ้ยมึงหยุดทำไม ไปดิไปดิ เฮียกูกลั้นหายใจ ทันไหมวะ ทันนะแต่ผมน่าจะตายอ่ะ เหยียบหัวกูอ้ออ้อ นี่มันวนอยู่แต่แถวนี้ว่ะ ไอเวรนี่มันรู้ไอเวรนี่มันรู้ ทำยังไงดีวะเนี่ย ทำยังไงดีเอ้ยมันไปแล้วมันไป ผมลองคลานขึ้นบันไดนะ ถ้ามันเห็นปุ๊บ วิ่งอย่างเดียว รีบเปิดกล่องและโกยทะโยม เร็วดิ เร็วดิ เร็วนิดเดียว นิดเดียวอย่าเพิ่งหันมา เฮ้ยได้ว่ะ มาว่ะ มาดี มาดี ได้ได้ แต่ของเราอยู่ข้างบนเลยสิ ตรงนี้อะไรเนี่ย skill ไม่เอา <laughs> ไม่เอา เอาปืนก่อน คือเราตายแล้วมันก็ไม่หายไง ผมจะจำไม่ผิดนะ บันไดอยู่ทางนี้แหละ ชีวิตรันทดอดสูใช่ไหม คือเราลุกคือมันเสียง เสียงก๊อกเดียวคือมันรู้เลยล่ะ เฮ้ย เราหมอบก่อน เย้ย ไปยิงไฟทิ้งได้ไหมเนี่ย ไม่มี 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 ชิบหายแล้ววิ่ง วิ่ง วิ่งครับ วิ่ง ไม่รู้กูได้ของอะ โอเค let's go let's go เอ้ย โดนแน่ โดนแน่ <laughs> โอเคนะ ถือว่าได้ของ ของดีๆมันมักจะอยู่ที่แบบนี้แหละครับ อันนี้ปืนกระบอกเดียวนะ ไอ้เวน โอเค ผมเกินใหม่ละ ไปแล้ว ไม่อยู่แล้ว ใครจะได้ยินเสียงหรือได้ยินอะไรก็แล้วแต่นายแล้วกันนะ เราโกยละ Let's go มาดูพิมพ์เขียวกันนะ โอเค ผมจะมาเปิดพิมพ์เขียวให้ดูนะครับ วัตถุอุปกรณ์ ปึ๊บ พิมพ์เขียวนี่ครับ ที่เราได้มา นี่พิมพ์เขียวเห็นไหมครับ เอ็ม ซี เอ หนึ่ง มาแล้ว แล้วคราวนี้เวลาเราซื้อน่ะ เดี๋ยวผมจะลองเปิดกดซื้อให้ดูแล้วกัน อ่า ตอนนี้มันอยู่นี่ ตอนแรกมันไม่มีสีฟ้าเห็นไหมครับ ตรงหน้าตัว เอ็ม เห็นไหม มันจะเป็นแบบนี้ มันจะไม่มีสีฟ้าอยู่ตรงนี้ ดูเมาส์นะครับ พอปุ๊บเรามีพิมพ์เขียวปุ๊บ มันจะขึ้นสัญลักษณ์ไว้ว่า บูปรินท์ พิมพ์เขียว ทำไมบูปรินท์ถึงอ่านว่าพิมพ์เขียววะ บูมันสีฟ้าหรือเปล่า สีน้ำเงินหรือเปล่า แต่พอแปลไทยเป็นพิมพ์เขียว เอ้ย ช่างมันเถอะ <laughs> โอเคครับไปนะ คราวนี้มา let's go ผมจะไปที่แห่งหนึ่งตั้งเต็นท์นะ เฮ้ย ตรงนี้มีของดีอ่ะ ในวิชั่นก็อยากได้นะ นี่พิมพ์เขียวนี้ก็ดีนะครับ นี่ไงที่ผมบอก แอล สิบเอ็ด แอล หนึ่งหนึ่งห้า เอ สาม อ่ะ เดี๋ยวคลิปนี้เอาด้วยเลยดีกว่า โอเคไหมครับ เดี๋ยวผมจะตัด อาจจะตัดไปตัดมาอยู่นะ เดี๋ยวผมจะมาดูทำให้ดูนะครับ ว่าพิมพ์เขียวคืออะไรที่ผมไปเอาเสี่ยงชีวิตมาเนี่ย ได้ <laughs> ได้ก็ได้นะ ถือว่าผมบอกแล้วว่าของได้แต่ตายห้ามโกรธกัน โอเค <laughs> ตามนั้นนะครับ มาผมตั้งแคมป์ เดี๋ยวจะซื้อ ซื้อปืน คือสร้างปืนจากพิมพ์เขียวให้ดูนะครับ คือการสร้างปืนเราจะเสียต้องเสียเงิน เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ อ่ะ ปึ๊บ เห็นร้านค้าไหม ร้านของเนี่ย นี่คือปืนที่เราสามารถซื้อได้เลย แต่มันไม่มีพิมพ์เขียวนะครับ นี่คือสร้างอาวุธ อันนี้จะเป็นพิมพ์เขียวนะ เห็นไหมพิมพ์เขียว คือปืนที่เราต้อง ถ้าเราอยากได้กระบอกไหน เรามีเงิน เนี่ยผมมีอยู่ เก้าพันแปดร้อย ผมซื้อปืนนี้ได้นะ แปดพัน ก็ซื้อไปเลย ซื้อไปปุ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่ะ สมมติผมซื้อ เอ สี่ มา ได้ เอ สี่ มา นี่ เอ สี่ มันจะอยู่คลาส เอ เอส เอ็ม เอ เอ ส อาร์ Assault Rifle มันก็จะอยู่ตรงนี้ ปืนพกก็จะอยู่ตรงนี้ ไล่ตามประเภทปืนเลยครับ ปืนกล ลูกซอง ปืนกลเบา sniper อ่ะ ปืน อ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ดี เอ็ม อาร์ อืม snipe auto อ่ะ เฮ้ย อันนี้ผมก็ซื้อได้เลยเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวผมจะซื้อให้ดู ปึ๊บ มันก็ซื้อเป็นประมาณนี้ ผมซื้อสองกระบอก อันนี้กระบอกที่สอง ปืนเดียวกัน แต่ซื้อสองกระบอก เดี๋ยวผมจะให้ดู เอ็ม สี่ อันนี้คือมีพิมพ์เขียวนะครับ ผมจะซื้อสองกระบอก สามกระบอกไป เกลือจังวะ เฮ้ย สี่กระบอกไป ขอสวยๆสักกระบอกเลย อ่ะ โอเค มาดูกัน กด L เข้าไปที่คลัง ปืนที่ซื้อมานะครับ มันก็จะเกลือหน่อย อันนี้คือไม่มีสีนะครับ เนี่ย มันจะเป็น มันจะมีสีเขียว ฟ้า ม่วง ทอง แล้วก็ดาวทองนะครับ ตามแรงของปืนนะ อันนี้ปืนพวกนี้ผมจะขายทิ้งเลย ขายที่ไว้น่ะ เก็บปืนกลไว้ ปืนนี้ไว้ เวกเตอร์ผมก็ชอบ เห็นปืนสองกระบอกนี้ ดูปืนสองกระบอกนี้ก่อน ปืนสองกระบอกนี้ เห็นเลขไหมครับ มันคือ เลเวลเกียร์ อันดับเกียร์นั่นเอง ความ อันนี้สิบเก้า อันนี้ยี่สิบเอ็ด ปืนกับประเภทเดียวกัน ปืนกระบอกเดียวกัน ความสามารถต่างกัน เห็นไหม เห็นไหมครับ อ้าว ต่างไหมเนี่ย อ่ะลองใส่เดี๋ยวกันแล้วกัน ไม่ต่าง ต่างแค่เกียร์ โอเค มันแล้วแต่กระบอกนะ นี่ เอ็น เอ สี่ สองกระบอกนี้นะ ต่างกันแล้วเห็นไหมครับ อันนี้สีเขียว อันนี้ก็สีเขียวนะ สีเขียว ยี่สิบ กับ ยี่สิบ สองกระบอกนี้เห็นไหมครับ กระบอกที่ผมใส่กับกระบอกนี้ มันคนละกระบอกกันนะ มันเพิ่มความการควบคุม เพิ่มขึ้นมา สิบ แต่อันนี้เพิ่มระยะ พอถ้าเกิดผมใช้อันนี้ ระยะมันก็จะลดลง มันจะเพิ่มความควบการควบคุมความนิ่งของปืนแทน ประมาณนี้นะครับ โอเค นี่คือพิมพ์เขียว ผมขายปืนพวกนี้ ใช้สีเขียว ผมเน้นควบคุม เน้นความนิ่ง ขาย ขาย โอเค ปืนพกก็มีนะ ปืนพกก็ประมาณนี้ เหมือนกันทุกปืนกับชุดนี่ก็เหมือนกันนะครับ มีสีเขียวสีนี่ เนี่ย ความทนทานเพิ่มความทนทานก็ต่างกัน โอเค ไปลุยกันต่อเลย อาจจะยาวนิดนึงนะครับ มาดูกันนะ คนที่ไม่รู้ผู้เล่นใหม่ ผมคิดว่าอาจจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะ มาดูได้นะครับ